ผบ.ตร.สั่งคุมเข้มเลือกตั้งทั่วประเทศเฝ้าระวังพื้นที่แข่งขันสูงยังไม่พบซื้อเสียงพบทำลายป้ายหาเสียงห้าร้อยป้ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมดูแลความสงบเรียบร้อยช่วงการเลือกตั้งว่าจากข้อมูลการข่าวพบหลายพื้นที่มีการแข่งขันทางการเมืองสูงจึงสั่งการให้ตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยและการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าขณะนี้พบปัญหาการทำลายป้ายหาเสียงแล้วกว่าห้าร้อยป้ายมีการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและดำเนินคดีแล้วเกือบยี่สิบคดีส่วนกรณีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงยังไม่พบข้อมูลหรือได้รับการแจ้งเบาะแสแต่อย่างใดโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานงานกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.อย่างใกล้ชิดทั้งส่วนกลางและระดับจังหวัด
ที่ด้านการข่าวเนี่ย
เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านความปลอดภัยและการบังคับใช้กฎหมายโดยมีการเตรียมกำลังตำรวจดูแลการเลือกตั้งกว่า
มีการแข่งขันกัน ในการ ลงสมัครเลือกตั้งสูง ซึ่งเราก็ต้องดำเนินการตามหน้าที่ในเรื่องของการรักษาความสงบ
หนึ่งแสนสองหมื่นนายครอบคลุมหน่วยเลือกตั้งการดูแลหีบบัตรและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
นะครับแล้วก็ การบังคับใช้กฎหมาย
สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้และเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาได้สั่งคุมเข้มเป็นพิเศษเนื่องจากมีบริบทด้านความมั่นคงขณะที่ช่วงคืนก่อนวันเลือกตั้งหรือคืนมาหอน
ก็แต่ละ แต่ละภาค ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคเก้า ก็มีหลายจังหวัดอยู่ที่ ข้อมูลด้านการข่าว ก็พึงระวังให้กับ
ได้กำชับการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการจำหน่ายสุราอย่างเคร่งครัด
หน่วยปฏิบัติเนี่ย ได้ เฝ้าระวังอย่างเต็มที่ครับ
รวมถึงการดูแลการปราศรัยใหญ่ของพรรคการเมืองในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้
หลายพื้นที่ที่ด้านการข่าวเนี่ย มีการแข่งขันกัน ในการ ลงสมัครเลือกตั้งสูงซึ่งเราก็ต้องดำเนินการตามหน้าที่ในเรื่องของการรักษาความสงบ นะครับแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายก็แต่ละแต่ละภาค ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคเก้าก็มีหลายจังหวัดอยู่ที่ข้อมูลด้านการข่าวเนี่ย ก็พึงระวังให้กับหน่วยปฏิบัติเนี่ยได้ เฝ้าระวังจากการประชุมเมื่อสักครู่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการทำลายป้ายครับแล้วก็เรื่องการซื้อเสียงเนี่ยยังไม่ปรากฏข้อมูลเลย แล้วเราก็ยังไม่ได้รับข้อมูลจากจากใครเลยครับครับ
ที่เอ่อเรื่องทำลายป้ายทั่วประเทศในตอนนี้ประมาณกี่แห่ง
สองร้อยกว่าจุดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับห้าร้อยกว่าป้ายเมื่อกี้ก็เน้นย้ำไปที่ตำรวจภูธรภาคเก้านะครับ ในจังหวัดที่ควรพึงระวังเราได้เน้นย้ำแล้ว แต่ว่าสามจังหวัดชายแดนใต้รวมทั้งสี่อำเภอของสงขลาแล้วก็สี่จังหวัด ทางอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ แล้วก็ทางภาคตะวันออกคือจันทบุรีสระแก้วแล้วก็ตราดเนี่ยได้มีการเน้นย้ำเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่ ไม่เหมือนในพื้นที่ทั่วไปนะครับอย่างภาคเก้าเนี่ยก็ มีการก่อเหตุ ความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับอาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ส่วนจังหวัดเจ็ดจังหวัดที่เกิดเหตุการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาก็มีการกำชับในเรื่องการดูแลความปลอดภัย ที่หน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ที่คิดว่า เป็นพื้นที่ที่ต้องจับตาและเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับ